สวัสดีครับอาจารย์เอนะครับจาก Coursemetic นะครับสถาบันอบรมเครื่องสำอางสำหรับผู้ประกอบการโดยเฉพาะนะครับโดยผู้เชี่ยวชาญจากโรงงานนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะพาผู้ประกอบการทุกท่านนะครับมาทำความรู้จักนะครับระหว่างเมทานอลกับเอทานอลนะครับในส่วนของ เรื่องของคุณสมบัติที่แตกต่างกันระหว่างสารสองตัวนี้นะครับแล้วก็เหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องใช้เอทานอลในการทำแอลกอฮอล์เจลนะครับทำไมเราถึงไม่เลือกใช้ตัวเมทานอลนะครับดูว่าเมทานอลมันจะมีความเป็นพิษยังไงบ้างนะครับรวมถึงวิธีการทดสอบนะครับในการทดสอบระหว่างแอลกอฮอล์เจลกับแอลกอฮอล์สเปรย์นะครับว่า ส่วนประกอบหลักที่อยู่ในตัว สินค้าประเภทนี้นะครับถ้าเราจะเอามาทดสอบว่าเป็นเมทานอลหรือว่าเป็นเอทานอลมีวิธีทดสอบยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูรายละเอียดข้อมูลบนกระดานเลยนะครับผมเขียนนะครับแล้วก็ลงรายละเอียดในส่วนของ การเปรียบเทียบนะครับระหว่างเมทานอลแล้วก็เอทานอลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ มาดูความแตกต่างนะครับระหว่างตัวเอทานอลแล้วก็เมทานอลนะครับ หลายท่านคงจะคุ้นเคยระหว่างสารนี้นะครับแล้วก็คงเคยได้ยินอยู่แล้วนะครับว่าสารกลุ่มเมทานอลเนี่ยครับมันมีความเป็นพิษยังไงนะครับทำไมเขาถึงไม่นำมาใช้นะครับในการเป็นสารที่เป็นกลุ่มประเภทฆ่าเชื้อโรคต่างๆนะครับ เรามาดูนะครับชื่อทางเคมีนะครับตัวเอทานอลเองมีสองชื่อนะครับมี ที่เราคุ้นเคยอยู่ก็คือตัวเอทิลแอลกอฮอล์แล้วก็เอทานอลนะครับ ส่วนตัวเมทานอลนะครับ มีสองชื่อเช่นเดียวกันก็คือเมทิลแอลกอฮอล์แล้วก็เมทานอลนะครับชื่อจะคล้ายๆกันนิดนึงนะครับส่วนสูตรทางเคมีนะครับก็คือถ้าเป็นเอทานอลนะครับก็คือ ซี สอง เอช ห้า โอ เอช นะครับแต่ถ้าเป็นตัวเมทานอลก็คือ ซี เอช สาม นะครับ โอ เอช นะครับส่วนคุณสมบัติเลยเรามาดูกันนะครับว่าคุณสมบัติของตัวเอทานอลจะมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อโรคได้ดีนะครับมากกว่าตัวเมทานอลนะครับแต่ว่าต้องเป็นเอทานอลตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป volume by volume นะครับ อ่าส่วนตัว เมทานอลเนี่ยครับจะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อโรคค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็มีความเป็นพิษค่อนข้างสูงนะครับ คุณสมบัตินะครับทั่วไปในเรื่องของ สีแล้วก็กลิ่นนะครับตัวเอทานอลเองนะครับก็จะเป็นของเหลวใสนะครับ ที่มีลักษณะกลิ่นเฉพาะนะครับส่วนตัวเมทานอลนะครับก็จะเป็นของเหลวใสเหมือนกันครับมีกลิ่นเฉพาะเหมือนกันแต่เป็นกลิ่นอ่อนๆนะครับแล้วก็มีความเป็นพิษสูงนะครับในเรื่องของความไวไฟนะครับสารสองตัวนี้ก็มีความไวไฟหรือความติดไฟนะครับความสามารถในการติดไฟเนี่ยค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันนะครับส่วนในเรื่องของความหนาแน่นนะครับก็มีความหนาแน่นใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเป็นเอทานอลนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดแปดเก้า กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ส่วนถ้าเป็นเมทานอลก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าหนึ่งแปด กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ส่วนในเรื่องของจุดเดือดนะครับ เราจะสังเกตแล้วว่าจุดเดือดของเอทานอลนะครับ จะสูงกว่าตัวเมทานอลนั่นเองนะครับ ก็คือจุดเดือดของเอทานอลจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดสี่ องศานะครับ ส่วนจุดเดือดของเมทานอลจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่จุดเจ็ด องศานะครับ ในเรื่องของการนำไปใช้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เอทานอลอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับ ว่าเอทานอลจะเป็นกลุ่มแอลกอฮอล์ที่สามารถรับประทานได้นะครับ แต่ว่าตัวเอทานอลเองนะครับ ก็ถูกนำมานะครับ ถูกมานำมาพัฒนาเป็นตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปของเหล้าไวน์เบียร์ หรือว่านำมาใช้ในอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมยานะครับ แล้วก็เครื่องสำอางเช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงตัวเอทานอลเองก็นำมาใช้ในกลุ่มที่เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆนะครับ เราคงเคยได้ยินน้ำมันที่เป็นกลุ่มน้ำมันอะไรครับ น้ำมันที่เป็นกลุ่มแก๊สโซฮอล์ต่างๆนะครับ ตัวเอทานอลก็จะถูกนำมาผสมในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงประเภทนี้นะครับ เพื่อทำให้ตัวน้ำมันเชื้อเพลิงมีราคาที่ถูกลงนั่นเองนะครับ ส่วนตัวเมทานอลส่วนใหญ่จะนำมาใช้ในอุตสาหกรรมที่เป็นตัวทำละลายซะส่วนใหญ่นะครับ ในอุตสาหกรรมการทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ เป็นตัวในอุตสาหกรรมประเภทน้ำยาเคลือบเงานะครับ พวก surface ต่างๆนะครับ หรือเป็นตัวประเภทใช้ในการลอกนะครับ ลอกสีต่างๆ เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนในกระบวนการผลิตของตัวเอทานอลนะครับ เอทานอลจะได้จากกระบวนการหมักนะครับตัวสารตั้งต้นเลยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มพวกที่เป็นน้ำตาลนะครับสำปะหลังนะครับ แล้วก็ข้าวโพดนะครับ พวกนี้เราจะมาผ่านกระบวนการหมักนะครับ ด้วยยีสต์นะครับ แล้วก็นำตัว product ที่ได้นะครับ เข้าสู่กระบวนการกลั่นเพื่อให้ได้ตัวเอทานอลที่มีความบริสุทธิ์สูง แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ ส่วนตัวเมทานอลเองนะครับ จะเป็น by product นะครับ ที่ได้จากกระบวนการกลั่นปิโตรเคมีนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของความเป็นพิษนะครับตัวเอทานอลถ้าเราดื่มเป็นประจำนะครับ เหมือนดื่มเหล้าดื่มเบียร์อะไรเงี้ยครับ เป็นประจำตัวเอทานอลเองก็จะทำให้เราเกิดว่าพิษสุราเรื้อรังนะครับ เกิดเป็นเขาเรียกว่าโรคตับอักเสบนะครับ หรือว่าเป็นมะเร็งตับนั่นเอง หรือว่าเป็นโรคตับแข็งนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเมทานอลเราดื่มเข้าไปนะครับ หรือมีการสูดดมเข้าไปนะครับ เขาก็จะมีความเป็นพิษเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือทำให้หลอดลมอักเสบระบบทางเดินหายใจนะครับ มีปัญหานะครับ แล้วก็ถ้าเราดื่มเข้าไปเนี่ยครับ ตัวเมทานอลเองจะไปทำปฏิกิริยากับสารเคมีในร่างกายนะครับ จะกลายเป็นสารที่เราเรียกว่าฟอร์มาลีนหรือฟอร์มาลดีไฮด์นะครับ เกิดเป็นพิษเข้ามาในร่างกายของเรานะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ถึงขั้นว่าเราสามารถที่จะเสียชีวิตหรือทำให้เราตาบอดได้นั่นเองนะครับ วิธีทดสอบนะครับว่าผลิตภัณฑ์แอลกอฮอล์เจลหรือแอลกอฮอล์สเปรย์ของเรานะครับว่ามีเมทานอลหรือเอทานอลหรือเปล่านะครับก็คือเราจะใช้ตัวน้ำส้มสายชูนะครับ สามมิลลิลิตร ผสมกับตัวเกล็ดด่างทับทิมนะครับสักประมาณหนึ่งเกล็ดนะครับแล้วก็คนให้เข้ากันจนละลายจะได้สารละลายสีบานเย็นหรือสีชมพูเข้มนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะเอาตัว แอลกอฮอล์เจลหรือแอลกอฮอล์สเปรย์นะครับที่เราสงสัยนะครับว่าจะมี ส่วนผสมของเมทานอลหรือเอทานอลหรือเปล่านะครับมาใส่ภาชนะนะครับเสร็จแล้วนะครับสักประมาณ สามมิลลิลิตรนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาตัวนะครับสารละลายน้ำส้มสายชูที่ผสมกับตัวด่างทับทิมเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณหนึ่งมิลลิลิตรนะครับมาเทลงไปแล้วก็คนละลายให้เข้ากันนะครับถ้านะครับถ้าสารละลายนั้นมีการเปลี่ยนแปลงสีนะครับเป็นลักษณะเป็นสีออกลักษณะคล้ายสีสนิมหรือสีม่วงแบบออกจางๆนะครับแสดงว่านะครับตัวผลิตภัณฑ์ของเรามีตัวเอทานอลหรือ ไอ พี เอ เป็นส่วนผสมนะครับสามารถใช้ได้หรือสามารถใช้ทำความสะอาดมือฆ่าเชื้อโรคได้นะครับแต่ว่าถ้าเราเติมในส่วนของสารละลายตัวน้ำส้มสายชูกับตัวด่างทับทิมลงไปเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลยนะครับเกิดขึ้นนั่นแสดงว่าเป็นเมทานอลนั่นเองนะครับให้เรานะครับห้ามใช้ผลิตภัณฑ์นั้นนะครับเพราะว่ามันมีความเป็นพิษและที่สำคัญก็คือตัวผลิตภัณฑ์ที่มีเมทานอลเป็นองค์ประกอบโดยส่วนใหญ่จะไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ ประสิทธิภาพดีเท่ากับตัวเอทานอลนะครับในช่วงที่เอทานอลแล้วก็ไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์หรือ ไอ พี เอ นะครับ เขาเรียกว่าราคาสูงขึ้นนะครับก็จะมีผู้ประกอบการบางท่านที่ นำตัวเมทานอลมาใช้นะครับเนื่องจากว่าเมทานอลจะราคาถูกกว่านะครับ ในกระบวนการตรวจสอบอัตลักษณ์ต่างๆนะครับระหว่างเมทานอลนะครับแล้วก็ เอทานอลแล้วก็ ไอ พี เอ นะครับจริงๆเราก็จะใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า Gas Chromatography นะครับในการวิเคราะห์อัตลักษณ์นะครับของเขาเองนะครับซึ่งเราสามารถส่งตรวจ นะครับตรวจสอบกับหน่วยงานนะครับที่รับตรวจสอบอยู่แล้วได้ไม่ว่าจะเป็นกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือว่าอาจจะเป็นเซ็นทรัลแลบหรือว่าอาจจะเป็นบริษัทเอกชนต่างๆนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตมาแชร์ในเรื่องของความแตกต่างระหว่างเอทานอลแล้วก็เมทานอลนะครับแล้วก็ ในส่วนของความเป็นพิษต่างๆเราก็คงทราบกันไปแล้วนะครับ ในหัวข้อต่อไปผมจะมาคุย แล้วก็มาแชร์ในเรื่องอะไรนั้นนะครับก็สามารถติดตามกันได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีนะครับที่ติดตามชมนะครับ